สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เก Florence Room ค่ะ วันนี้นะคะ เกจะมาแต่งหน้าตามน้องมิน พีชญานะคะ แต่พอมาเป็นในเวอร์ชันของเกเนี่ย เกขอเป็นพี่มึนแล้วกันนะคะ พี่เชยน เดี๋ยวเกจะให้ดูรูปใกล้ๆนะคะ ว่าเป็นยังไงลุคนี้ สวยเนอะน่ารักอะ่ะ จะออกแนวแฟนซีหน่อยนะคะแต่งหน้าดีกว่า เริ่มต้นกันด้วยนะคะ ใช้อันนี้เลย Luminator นะคะ มานะคะ เกจะใช้รองพื้นอันนี้ค่ะ แปรง Miracle นะคะของ Lancôme กับแปรง Real Technique Buffing Brush นะคะ ต่อมานะเราจะมาลงคอนซีลเลอร์กันตัวนี้นะคะ เป็นของ Grace and Co นะนี้เนี่ยเกจะใช้แค่ตรงรอยที่เป็นสิวนะคะ แต้มตรงที่เป็นสิวกับรอยดำใช้แค่เกจะใช้แค่บริเวณคางเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเกชอบเป็นสิวที่คาง วันนี้เนี่ยเกจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์ใต้ตา เนี่ยมันเกว่าแค่รองพื้นอย่างเดียวมันก็โอเคแล้วนะคะ อ่ะต่อมา เรามา ทาแป้งกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเกใช้ของเกอแรง อันนี้เนี่ยถ้าใครเคยดูคลิปเกในช่วงแรกๆเนี่ยเกเคยบอกว่าเป็น loose powder ที่เกชอบที่สุดนะคะ ยี่ห้อนี้เลิศมากค่ะ เกเอาแอบเอาพัฟเขาไปซักพัฟเขาจะเป็นสีดำอะค่ะ loose powder ตัวนี้สามารถเซตกับรองพื้นแบบของที่เกมีเนี่ยห้ายี่ห้อแบบคือเซตแล้วดีมาก คือ ชอบที่สุดเลยค่ะ ตั้งแต่ใช้ loose powder มานะคะ แต่อันนี้มันเป็นผลลัพธ์ของเขาคนเดียวนะ เขียนคิ้วกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะ เกใช้ของ Revlon นะคะ แล้วจะมี มาสคาร่าปัดคิ้วในตัว ดีมากเลยอ่ะ แต่ดูสิ หมดเร็วมากเลยอ่ะ ใช้กับแปรงนะคะ แปรงแปรงคิ้วของ Louis Young นะคะ แอล วาย ยี่สิบเอ็ด ปัดตรง ให้มันดูฟุ้งๆตรงหัวค่ะ ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเกพลาดมากเลย คือเกลืมใช้ครีม contour ในการ contour ก่อนลงแป้ง เพราะบางทีเกเคยชินกับการใช้เป็นแบบ powder นะคะ งั้นวันนี้เดี๋ยวขอ มาทำทีหลังแล้วกันนะ contour หน้าวันนี้นะคะเกใช้ของ แม็ก นะคะ ครีม contour กับแปรงของ Real Technique คือปกติเนี่ยเกชอบใช้เอ่อเป็น powder แล้วมาทำทีหลังไงคะ มันเป็นความเคยชิน แต่นี่มาใช้ทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร จริงๆ ถ้าใครมีเป็นแบบ powder ก็มาทำทีหลังเหมือนแบบเกก็ได้นะคะ แต่เกแต่ในความแต่ในความคิดของเกเนี่ยเกว่าการใช้ครีม contour ตอนแรกอะแล้ว แล้วใช้แล้วมาลงแป้งทีหลังเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกที่เนียนดูเป็นธรรมชาติจะดูไม่สีมันจากที่เข้มๆมันก็จะดูเบาลงอะค่ะ contour จมูกนะคะ ใช้กับแปรง Sigma อี สี่สิบห้า หนักนิดนึงอะค่ะเอาตรงจมูก แต่จมูกเกอะเกไม่ได้ทำนะคะ ไม่ว่าใครเห็นเกอะจะบอกว่าเลยว่าเกอะเหมือนคนทำจมูกมาก คือต้องมองใกล้ๆเนี่ยจริงๆอะจะรู้ว่าเกไม่ได้ทำอะค่ะ เพราะว่าเกเป็นคนดั้งน้อย แต่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเหมือนคนทำอันนี้คือไม่ว่าจะเจอใครนะ อย่างสมมติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเกตีเป็นอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะชอบคิดว่าเกทำจมูก แต่ถ้าได้มามองใกล้ๆอ่ะจะรู้เลยว่าเกไม่ได้ทำเกอยากมีดั้งจะตาย มานะเราจะมาแต่งตากันวันนี้เกใช้ primer นะคะของ Smashbox อันนี้เนี่ยเขาแถมมากับ palette ที่ซื้อมาที่จะใช้ในการแต่งตาครั้งนี้นะคะ คนที่เขาใช้อ่ะเขาเขาใช้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ลงแป้งนะคะ ก็ทาก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่สำหรับเกเนี่ยเกเป็นคนตามันมากเลย เกเลยต้องเอาแป้งก่อนแล้วเอาแป้งลงก่อนแล้วก็ใช้ primer ทีหลัง มาเรามาแต่งตากัน palette ที่จะใช้วันนี้คือของ Smashbox นะคะ เกจะเริ่มต้นนะคะด้วยสีส้มสีนี้เลย นี่นะ ทาลงไปที่เปลือกตา โอเค อย่างที่เห็นในรูปเนี่ยเวอร์ชั่นของน้องมินใช่ไหมคะเขาจะเป็นสีชมพูหมดเลยแม้กระทั่งการปัดแก้ม แต่คือพอเป็นในเวอร์ชันของพี่มึนเนี่ยพี่มึนขอเป็นสีส้มแล้วกันนะคะเพราะว่า พี่มึนชอบสีส้ม ไม่จำเป็นต้องแต่งตามเขาหมดก็ได้แต่คือเอาของเขาเนี่ยเอาเอารูปเอารูปแบบในการแต่งหน้าของน้องเนี่ยมาเป็นแรงแรงบันดาลใจในการแต่งนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องสีชมพูเหมือนกันเป๊ะก็ได้ เพราะยังไงเนี่ยมันแต่งให้ไม่ให้เหมือนกันเลยมันคงเป็นไปไม่ได้อะเพราะเราไม่ได้เป็นฝาแฝดกันไม่ได้เป็นพี่น้องกันเนาะ แต่เราก็เอาการแต่งหน้ามาเป็นแรงบันดาลใจค่ะ ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย อีแปรงที่เรา contour จมูกเนี่ย Sigma อี สี่สิบห้า เนี่ย จุ่มกับสีนี้ค่ะ สีนูด เนี่ย เออ เคาะ แล้วก็ขัดเบ้า ลุคนี้ไม่ยากค่ะเพราะว่าที่เกดูตาม รูปแล้วเนี่ยน้องมีสีมีสีอายแชโดว์แค่ในรูปเหมือนเหมือนจะมี สีเดียวนะแต่เกว่า เกว่าน้องเขาก็แอบมีสองสีนะ เนี่ยคัดเบ้าเบาๆพอ เพื่อที่ยังให้เพื่อที่ยังให้คงเห็นสีส้มที่แป๊ดอยู่ไงนะคะ ต่อมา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  ก่อนที่เราจะเบนให้สีสองสีเนี้ยเข้าด้วยกันเกขอใช้สีนี้สีขาวที่สุดเลยเป็นเนื้อแมทธรรมดาเลยนะนี่ค่ะ ใต้คิ้ว ที่เป็นสีขาวแล้วใช่ไหมคะไอ้แปรง แม็กสองหนึ่งเจ็ดเนี่ยที่ไฮไลท์ไปแล้วก็ขยับมาเบน ระหว่างสีส้มกับสีนูดเนี่ยให้มันเข้ากัน แล้วก็ใช้กับสีเนี้ยมันจะออกเงินเงินหน่อยอะเงินเงินเทาๆเนี่ยค่ะ เห็นใกล้ๆไหม มันมี shimmer นิดๆใช้กับแปรงหัวนวลเนี้ยแล้วก็ขอไปที่หัวตานิดนึงพอค่ะ นิดเดียวพอนะคะแค่หัวตา ก็สีส้มเมื่อกี้เลยสีส้มแป๊ดๆอีกรอบนึง ทาตรงใต้ตา ต่อมานะเราจะมากรีดอายไลเนอร์กันนะวันนี้นะคะเกใช้ของ บี ชู นี่นะเมื่อกี้เกแอบไปดัดขนตามาแล้วนะ และแอบไปแต่งตาอีกข้างหนึ่งมาด้วยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเราจะเขียน inner ด้วย Pencil Eyeliner นะคะของ L'Oreal อันนี้มันชื่อรุ่นว่า Silky Shiny Eyeliner มันเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะตัวนี้เขียน inner ดีมาก ทาร่ากันวันนี้นะคะเกใช้ตัวเดิมที่เป็นของแถมนะ Sisley เดี๋ยวสองเดือนแล้วต้อง ต้องทิ้งแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวไปใช้ยี่ห้ออื่นอีกอุ้ยมีอีกเยอะเลย ติดขนตาปลอมนะคะ หลังจากที่เรานะคะติดขนตาปลอมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็รอให้กาวแห้งแล้วเราก็เก็บรายละเอียดเช่นเออถ้ามันเลอะเนี่ยก็เอาอายไลเนอร์ทับเหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะเราจะมางัดดั้งกันวันนี้นะเกใช้เหมือนเดิม Canmake นะคะ โนตชาแป้ง Sigma นะคะที่ใช้คัดเบ้าเมื่อกี้นิดนึง ค่ะ สีขาวตรงนี้เหมือนเดิม มาเราจะมาปัดแก้มนะคะเกใช้ของ Paul and Joe สีนี้สีประจำของเก โหทำไมแดดทำร้ายกันอย่างนี้เนี่ยดีๆพี่เขาก็มืดเฉยเลยเนอะ อ่ะอันนี้นะคะ สีส้ม ใช้กับแปรง Setting Brush ของ Real Technique นะคะ การปัดแก้มวันนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าในรูปของน้องมินเนี่ย เขาปัดอย่างนี้จริงๆแต่เป็นสีชมพูนะคะพี่มึนเลยใช้สีส้มแทนเพราะว่าวันนี้เวอร์ชั่นของพี่มึนเนี่ยเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็ใช้สีอ่อนเนี่ย เพียบ ทับไปอีกทีหนึ่งให้มันดูมีประกายค่ะ นะใช้ Paul and Joe ในนี้เป็นสีขาวเบอร์หนึ่งนะ ใช้กับแปรงเดิมค่ะ Setting แต่ถ้ามันยังมีสีส้มเลอะก็เอาไปคลีนกับที่มือก่อนนะคะค่ะเป็นไฮไลท์ไป ก็มาตรงนี้หน่อย แต่ตรงคางคงไม่เอาอะค่ะเพราะว่าสิวยังไม่หายดีเลย อ่ะแต้มนิดนึงแล้วกัน นิดนึงพอนิดนึงให้มันดูสว่างมาทาปากกันดีกว่าค่ะวันนี้เกใช้ดินสอเขียนขอบปากนะคะของ แม็ก อันนี้แล้วเกจะบอกว่าเวลาเกใช้สีเนี้ย น้องๆถามเยอะมากเป็น multi-use ค่ะสามารถทาเป็นลิปสติกก็ได้แต่มันจะแห้งนะแห้งมากด้วย แต่ก็สวยดีนะสีแซ่บดี เอามาเขียนขอบปากครั้งนี้เห็นไหมคะพี่เขามืดอีกแล้ว แล้วเดี๋ยวพอแดดมาพี่เขาก็จะสว่าง อ่ะพอเขียนขอบปากเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมสีสวยเนอะถ้าทาทั้งปากนะ จะสวยมากเลยเพราะว่าเกทาลิปสีนี้ที่ไรมีแต่คนถามแต่จริงๆมันทาได้ทั้งปากนะแต่มันจะแห้งไปนิดนึงเนาะแล้วก็ใช้สีนี้ค่ะของสาม Concept Eye นะคะชื่อสีว่าอะไรนะ Cream Orange ค่ะ ปึ๊บทับลงไป เราลืมทำอะไรเราไม่ได้ลืมแต่เราเอามาทำทีหลัง อีที่เขียนคิ้วอะค่ะอันนี้มันมีเจลอยู่ในตัวเลยเป็นสีน้ำตาลชื่อว่าสีบูเนตนะ ที่เขียนคิ้วไปตอนแรกอะปัดคิ้วเข้าไปค่ะ ให้คิ้วมันได้รูป ต่อมานะคะจะเป็นการวาดดาวเหมือนน้องมินพีชญานะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเกใช้อันนี้นะคะเป็นเจลไลเนอร์นะคะของ บี วาย เอส นะคะเป็นอายไลเนอร์แบบนีออนนะคะ ด้านขวานะคะก็ เกก็ปื๊ด อันนี้เป็นเวอร์ชันพิมพ์มึนนะคะ เดี๋ยวเกขอไปวาดดาวอีกข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ แทนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ How to แต่งหน้าตามน้องมิน พีชญา บนหน้าปกนิตยสารดิฉันนะคะเทียบกับการแต่งหน้าของน้องมิน พีชญานะคะในกล้องมือถือของเก นี่เลยเหมือนกันไหมคือน้องมินเนี่ยเขาจะแต่งเป็นโทนชมพู แล้วน้องมินเนี่ยจะไม่ติดขนตาปลอมนะแต่เกขอติดนิดนึงเนื่องจากว่าเกอยากให้ตามันเด้งๆนิดนึงอะค่ะ เนี่ยน้องมินจะมีดาวตรงนี้ติดเป็นจุดอย่างเงี้ยทางด้านขวาแล้วก็เป็นดาวอย่างเงี้ยทางด้านซ้ายและโทนการแต่งหน้าของน้องมินเนี่ยจะเป็นโทนสีชมพูหมดเลยนะคะแม้กระทั่งการปัดแก้มหรือเขาจะเป็นชมพูหมดเลยนะคะแล้วก็การปัดแก้มเนี่ยเป็นแบบสไตล์เกอิชาปัดตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็สีลิปสติกเนี่ยก็ออกโทนชมพู แต่ของพี่มึนเนี่ยขอโทนส้มแล้วกันนะ แต่เราสามารถเอาแรงบันดาลใจมามาแต่งในสไตล์ของเรานะคะ นี่ก็เกก็เอามาประยุกต์เป็นโทนสีส้มแล้วก็ติดขนตาปลอมนิดนึง แต่งไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วก็อ c เซสซอรี่เนี่ยของน้องมินเนี่ยเขาจะมีแบบโอ้เยอะมากมายเลยต่างหู แต่เนื่องจากว่าเกอะหาเอาแถวบ้านนะคะตู้ปุ๊บเจอก็เลยหยิบมาใส่เลยเนี่ย ออกมาเป็นสไตล์พี่มึนแบบนี้นะคะ ท้ายสุดนี้วันนี้พี่มึนหรือเกเนี่ยขอฝากผลงานให้กับเพื่อนๆดูด้วย เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราวันนี้ bye bye ค่ะ ขอบคุณค่ะ